เจ้านายฝ่ายอีสาน พระเทพวงศาพ่วย หรืออัญญาท้าวพ่วย เจ้าเมืองเขมราษฎร์ธานี ลำดับที่ 5 ชื่อบ้านนามเมืองเขมราษฎร์ธานี หรือเขมราฐ มีความหมายเดียวกันคือ เขม เป็นภาษาที่มาจากภาษาบาลี หมายถึงความเกษมสุข โดยคำที่เทียบเคียงคือ คำว่าเกษม ที่มาจากภาษาสันสกฤต ราช เป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต มีความหมายตรงกับคำว่า รัฐ หรือรัฐะ ที่มาจากภาษาบาลี หมายถึง แว่นแคว้น หรือดินแดนนั่นเอง ดังนั้น คำว่า เขมราษฎร์ธานี หรือเขมราฐ มีความหมายรวมว่า ดินแดนแห่งความเกษมสุข เมื่อปีพ.ศ. 2357 เจ้าอุปราชกำแห่งเมืองอุบลราชธานี ขอแยกออกมาตั้งบ้านเมืองใหม่ ที่บ้านโคกกงดงพะเนียง ต่อมาเจ้าพระพรหมวรราชสุริยวงศ์ เจ้าทิศพรหม เจ้าผู้ครองเมืองอุบลราชธานี พระองค์ที่สอง ต้นสกุลพรหมวงศานนท์ จึงมีใบบอกลงไปกราบบังคมทูล ทรงพระกรุณาทราบ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกฐานะบ้านโคกกงดงพะเนียง ขึ้นเป็นเมือง พระราชทานนามว่าเขมราษฎร์ธานี ดำรงสถานะเทียบเท่าหัวเมืองชั้นเอก ขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร ตามที่พระพรหมวรราชสุริยวงศ์กราบบังคมทูล และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งให้เจ้าอุปราชกรรม ซึ่งเป็นพระโอรสของพระวรราชภักดี พระนัดดา เจ้าสุวรรณปางคำ อันสืบมาจากราชวงศ์สุวรรณปางคำ เป็นพระเทพวงศาเจ้ากรรม เจ้าผู้ครองเมืองเขมราษฎร์ธานี พระองค์แรก ปกครองเมืองเขมราษฎร์ธานีโดยร่มเย็นสืบมา พ.ศ. 2428 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท้าวขัตติยะพ่วย บุตรพระเทพวงศาบุญสิงห์ เจ้าเมืองเขมราษฎร์ธานีคนที่สี่ เป็นพระเทพวงศาพ่วย เจ้าเมืองเขมราษฎร์ธานี ลำดับที่ 5 ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปรับปรุงการปกครองครั้งใหญ่ อีสานถูกแบ่งออกเป็น 8 บริเวณ เมืองเขมราฐมีเดชธนีรักษ์เป็นผู้ว่าราชการเมือง และมีอำเภออยู่ในปกครอง 6 อำเภอ ต่อมาในปีพ.ศ.
2452 เมืองเขมราฐถูกลดฐานะ เป็นอำเภอที่ขึ้นตรงต่อเมืองยโสธร จนปีพ.ศ. 2455 จึงถูกย้ายมาขึ้นกับจังหวัดอุบลราชธานี จนถึงปัจจุบัน